เมื่อวานนี้นะครับได้มีการไป ถ่ายทำรายการเนอะกับทางท่านรองนายกรัฐมนตรีครับท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ก็อยู่กับท่านทั้งวัน จริงๆมันไม่ใช่รายการสัมภาษณ์หรอกแต่มันคือรายการตามไปด้วยหนึ่งวันเนอะว่าโอเค เราจะตามติดนะชีวิตคนดังที่เราอยากรู้นะว่าหนึ่งวันเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับก็ตามทั้งวันนี่แหละคือก่อนหน้าที่จะได้ไปสัมภาษณ์ท่านเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบท่านน่าจะเป็นคนดุ เป็นคนซีเรียสจริงจังนะเพราะว่าสิ่งที่ท่านทำหลักๆเลยก็คือเรื่องของกฎหมายแล้วท่านก็ มีคอนเซปต์นะรื้อรถปลดสร้างซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับกฎหมายทั้งหมดเลยเนาะเราก็เลยโอ๊ยตาย จะคุยกับเขารู้เรื่องไหมเนี่ยหรือท่านจะดุไหมหรืออะไรยังไงก็เกรงๆกลัวว่าถ้าสมมติว่าเรามี barrier หรือว่ามีความรู้สึกที่ เข้าหากับแขกรับเชิญได้ ไม่ดีมากอะเราจะ คุยแล้วมันจะไม่สนุก แต่ว่าเมื่อวานสนุกมากอยากจะให้ทุกคนอะดูเลยทุกคนจะรู้หมดว่าเฮ้ย เพราะอะไรรวมไทยสร้างชาติถึงมี characteristic แบบนี้แล้วก็ทางท่านพีระพันธุ์เนี่ย มีแนวคิดยังไงบ้าง ท่านถึงออกมาเป็น character แบบนี้ หลังจากที่ดูคลิปเนี้ย หลังจากที่ดูตัดเสร็จเนี่ยพวกเธอจะรู้เลยทันทีว่าทำไมท่านถึงมีแฟนคลับเยอะ เรารู้ก็โดนตกไป1แมตช์ โดนตกไป1แมตช์แต่เมื่อวานก็รีบหนีออกมาก่อนนะพอเสร็จภารกิจท่านจะชวนทานข้าวต่อก็เลยแบบรีบหนีออกมาก่อนเดี๋ยวโดนตกแล้วไม่ได้นะเดี๋ยวจะลำเอียง <laughs> อ่ะแต่ว่าสนุกมากนะครับเมื่อวานนี้สนุกมากก็เดี๋ยวรอเทปเต็มๆนะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับรวมไทยสร้างชาติก็ดูได้นะครับสำหรับว่าใครที่อยากดูสนุกสนานเพลินๆก็ดูได้นะบอกหมดตั้งแต่กระบวนการแรกถึงกระบวนการสุดท้ายตั้งแต่ท่านออกจากบ้าน เลยจนถึง จบภารกิจ1วันนะว่าตามติดกับท่านเป็นยังไงบ้างแต่บอกเลยว่า เกินคาดนะไม่คิดว่าท่านจะน่ารักขนาดนี้แล้วก็โดนตกไปแล้ว1แมตช์ อ่ะเธอลองไปดูเองแล้วกันว่าแบบจริงๆแล้วท่านน่ารักมากแค่ไหนมี off record อีกมากมายนะที่เราบอกว่าจริงๆเนี่ย มีเรื่อง pain point ตรงกันเป๊ะเลยแล้วก็ต่ออัดไม่ได้นะoff record นิดนึงแต่เดี๋ยว exclusive ว่างๆเดี๋ยวจะ exclusive ให้ <laughs> อ่ะตามนี้ก็อย่างหนึ่งให้ฝากติดตามนะครับเทปของ แขกรับเชิญนะครับท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคนะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเดี๋ยวรีบตัดให้ดูนะ